ยิ่งตรวจสอบก็ยิ่งพบนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะติดตามข่าวก็จะเห็นนะคะว่ามีพระสงฆ์หลายรูปโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยค่ะมีหลายกลุ่มนะคะกลุ่มที่หายตัวไปก็มีกลุ่มที่ลาสิกขาไปแล้วก็มีและกลุ่มที่เป็นข่าวก็มีนะคะซึ่งล่าสุดก็มีคำชี้แจงกรณีเจ้าคุณประสิทธิ์ค่ะที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสที่วัดเนี่ยค่ะได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงซึ่งยืนยันนะคะว่าพระรูปนี้ไม่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับเงินวัดค่ะ พระครูวินัยทร วินัยทรวิเชียรวชิระธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารวรวิหารชี้แจงกรณีพระเทพปรวเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสหรือว่าเจ้าคุณประสิทธิ์ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟซึ่งระบุนะคะว่าวัดเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งเจ้าอาวาสและเจ้าคณะปกครองได้ติดต่อเจ้าคุณประสิทธิ์ได้แล้วกรณีเงินวัดเจ้าคุณประสิทธิ์บอกว่าไม่มีอำนาจเบิกจ่ายใดๆส่วนสีกากอล์ฟเคยมาทำบุญที่วัดเปิดโรงทานบ่อยครั้งซึ่งทุกครั้งจะมีอดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉายมาร่วมทำบุญด้วย
คือมีโรงทานโรงหนึ่งคือโรงทานเลี้ยงน้ำปานะเลี้ยงทั้งพระเลี้ยงทั้งโยมเนี่ย เราก็ขึ้นป้ายไวนิล ว่ามีโยมผู้นี้เป็นโยมอุปถัมภ์ เออเขาก็เขาก็เหมือนกับนักบุญน่ะ นะ แต่งเนื้อแต่งตัวก็โอเคอ่ะแลดูดี นะ เรียกว่าโปรไฟล์ดีวันเถอะ รถราที่ใช้ก็ดี อะไรเงี้ย ทีนี้ ผู้ที่มาตั้งโรงทานเนี่ยก็คือ ท่านเจ้าคุณอดีตท่านเจ้าคุณวัดพุทธฉายนี่แหละนำพามา นำพามานี่ไม่ได้มาเฉพาะที่นี่หรอกไปหลายวัด เราก็เห็นไหมว่าเขารู้จักพระเยอะแยะก็เขาไปตั้งโรงทานอย่างนี้แหละ ไปหลายวัดเวลาวัดมีงานก็ไปตั้งโรงทานก็เลยเป็นที่คุ้นเคยของ พระหลายวัดด้วยกันและพระผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละ
อีกรูปหนึ่งที่ยังเป็นพระภิกษุอยู่นะคะก็คือพระเทพวชิระสิทธิเมธีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและเจ้าอาวาสวัดท่าหลวง ก็ยังคงปรากฏตัวแล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจตามปกติแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวนะคะว่าจะเข้าชี้แจงกับมหาเถรสมาคมและจะลาสิกขาโดยเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรยืนยันนะคะไม่ได้สึกแล้วก็มีภารกิจประชุมเตรียมงานแข่งเรือที่วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดพิจิตรไม่ได้เดินทางไปที่มหาเถรสมาคมส่วนกรณีที่อดีตสวโพสต์เฟซบุ๊กพาดพิงคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องในอดีตค่ะ
เดินทางเข้ากรุงเทพปะคะ
ก็ รอ เราเจ้าคณะผู้ปกครองได้
ดำเนินการ
ดำเนินการตามขั้นตอนนะ แต่ว่ากันไปตามขั้นตอนนะลูกนะ
ครับ
เออ
พระคุณเจ้าก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าพระคุณเจ้าก็คือเป็น พระผู้ที่เคย
ก็ให้เป็นไปตามกระบวนการเนาะ
ครับพระคุณเจ้า
ตามกระบวนการขอบคุณมากทุกคนนะ
ครับพระคุณเจ้าครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านครับจะที่ท่านท่านกิติศักดิ์ออกมาพูดอะค่ะท่าน
โอ้มันเป็นเรื่องกรณีมันเกี่ยวข้องเขาผูกใจเจ็บตั้งแต่ เป็นสิบปีแล้ว
อ๋อ
นะมันเป็นวิบากกรรมของเขากับอาตมามั้ง
อ๋อนี่เรื่องนี้ กิตติศักดิ์ก็อยู่เบื้องหลังบ้างครับเนี่ย
เอาไม่โทษใครเนาะ
รูปไหม
โทษกรรม
โทษครับ
ตลอดวันก็มีกระแสข่าวนะคะว่าพระชั้นผู้ใหญ่จะไปทำพิธีลาสิกขาแต่ผู้สื่อข่าวยังไม่พบความเคลื่อนไหวส่วนที่วิทยาลัยสงฆ์พิจิตรรถของเจ้าคณะจังหวัดทั้งสามคันยังจอดอยู่แล้วก็คาดว่าอยู่ระหว่างการประชุมบนอาคารนะคะ ส่วนพระที่ถูกกล่าวหายังตามตัวไม่พบอีกรูปหนึ่งก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกค่ะพระราชรัตนสุธี เมื่อวานนี้ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเนี่ยค่ะก็มีพิธีนะคะแต่ว่าทางเจ้าคณะจังหวัดไม่ได้ร่วมพิธีด้วยผู้อำนวยการสำนักพุทธพิษณุโลกบอกว่าได้มีการประสานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดซึ่งได้รับคำตอบนะคะว่าเจ้าคณะจังหวัดยังไม่มีการติดต่อเข้ามาและไม่สามารถยืนยันได้ว่าลาสิกขาแล้วหรือไม่ ส่วนทางด้านพระครูปริยสุวรรณโพเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกยืนยันนะคะว่าไม่สามารถติดต่อเจ้าคณะจังหวัดได้เหมือนกันพบครั้งล่าสุดเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ยังมีพระอีกหลายรูปนะคะคุณผู้ชม